สวัสดีครับ โอเคใน EP แรกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวGC Series หน่อยนะครับ เป็น touch screen กับตัว PLC ที่ built in มาในตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็ เราคงทราบกันแล้วนะครับ เรื่องของสเปคมัน เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ กัน step หนึ่งก่อนนะครับ ก็สำหรับตัว GC นะครับ มีตัว PLC built in มาด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล 043 1-16 M2 AI -C นะครับ ก็มีในส่วนของตัว touch screen 4.3 นิ้วนะครับ เป็น 4.3 นิ้ว ก็ตัวสเปคมันเนี่ย เดี๋ยวผมข้ามไปตรงนี้นะ ก็คือมี 8 digital input นะครับ ก็คือ 2 High Speed Output 2 High Speed Input นะครับ แล้วก็ 8 digital Output ที่เป็น 4 Output เป็น relay แล้วก็อีก 4 Output เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ เราสามารถที่จะขับ Stepping Motor ได้ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้ตัว รีเลย์นะครับในการขับพวกโหลดที่เป็นกระแสสูงๆ หรือว่าไฟ 220 อะไรพวกนี้สามารถที่จะขับได้โดยตรงนะครับ แล้วก็มีอนาล็อกให้เราใช้งาน2 Channel นะครับ เป็น 0 10 05 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น 05 โวลต์ แล้วก็ 420 มิลลิแอมแล้วก็ตัว thermocouple นะครับ สามารถที่จะ config ผ่านซอฟต์แวร์เพื่อที่จะรับค่าสัญญาณเหล่านี้นะครับ เข้ามาที่สัญญาณ Analog Input ได้ 2 Channel นะครับ แล้วก็ตัว Analog Output ในรุ่นนี้ไม่มีนะครับ ตัว power supply ก็ 24 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างนะครับมีตัว USB ตัวนี้นะครับ มี USB สำหรับ ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เป็น USB Type A ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลด แล้วก็ USB Type B นะครับ ก็ใช้ในการโหลดโปรแกรมได้เหมือนกันนะครับ ผ่านแฟลชไดรฟ์อะไรอย่างนี้นะครับ ข้างล่างก็จะมีตัว RS485 นะครับ เป็นหน้าจอของตัว touch screen นะครับ ไม่ได้เป็นหน้าจอของ PLC นั่นหมายความว่าเราจะไม่สามารถที่จะเขียน Output ออกจากตัว PLC ได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้หน้าจอเนี้ยเขียนติดต่อกับพวก อย่างเช่นอุปกรณ์ Modbus หรือว่าติดต่อพวก PLC ผ่าน 485 ได้นะครับ ผ่านตัวพอร์ตนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเวิร์กช็อปของการทำพวก Modbus แล้วกันนะครับ เราสามารถที่จะส่ง Data พวกนี้นะครับที่ได้มาเนี่ยจาก RS485 วิ่งผ่านลงมาที่ PLC เพื่อที่จะให้ PLC ทำการประมวลผลได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือคร่าวๆของตัว GC นะครับ GC ทีนี้ซอฟต์แวร์ที่ใช้งานนะครับ เป็นตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า SATool นะครับ SATool ก็ เดี๋ยว ตัวเวิร์กช็อปที่เราจะไป ทำการทดลองกันนะครับ เป็นเวิร์กช็อปในการสั่ง digital input output ธรรมดาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตการ เขียน ladder แล้วก็เขียนตัว หน้าจอนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด แล้วก็ลองติดต่อ Input กับ Output ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปต่อตัว wiring นะครับ ก็คือ wiring เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนะครับตามตัวนี้เลยนะครับ ก็ ถ้าเราดูจากหน้าจอนะครับ ดูจากหน้าจอเนี่ยก็คือเราจะเห็นว่า ตัวนี้เนี่ยมันมีขา COM 0นะฝั่ง Input นะครับ ฝั่ง Input เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ตัว Laser Point นิดนึงนะครับ ฝั่ง Input เนี่ยมี COM 0 x 0 x 1นะครับ ตรงนี้เป็น High Speed นะครับ High Speed Punch Input นะครับ ส่วนตัว COM 1นะครับ ถึงCOM 1เนี่ยจะใช้เป็นคู่ของ Common ของ x 2ถึง x 7นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็น x 4แล้วกันนะครับ เป็น x 4นะครับ รับค่านะครับ แล้วก็ขา common เนี่ย จริงๆแล้วตัวนี้มันเป็น สามารถที่จะทำแบบ sink source ได้นะครับ sink source ได้นั่นหมายความว่า ถ้าสมมุตินะครับ เห็นไหมครับ x เนี่ยผมต่อขา common เอาไว้เป็นขา 24 โวลต์ใช่ไหมครับ 24 โวลต์นะครับ นั่นหมายความว่า x 4อุปกรณ์ที่ต่อเห็นไหมครับ ฝั่งหนึ่งต่อเข้า x 4อีกฝั่งหนึ่งต้องต่อเข้า 0 โวลต์นะครับ ถึงจะสามารถที่จะรับสัญญาณ input ได้นะครับ ในส่วนของ y นะฮะ y ก็คือ output นะฮะ y ก็คือถ้าผมต่อขา COM นะอันนี้คือ COM 1เนี่ยเป็นของ y 4กับ y 7นะครับ y 4ถึง y 7ส่วน COM 0เนี่ยเป็นของ y 0ถึง y 3นะครับ ถ้าเราต่อ COM 24 โวลต์นะครับ นั่นหมายความว่า y 4เนี่ยมันจะต้องต่อเข้าอุปกรณ์ก็คือ lamp นะครับ อีกฝั่งหนึ่งของอุปกรณ์มันต้องต่อตัว 0 โวลต์ไว้รอเหมือนกันนะครับ เพราะว่าข้างใน y 0 y 4ถึง y 7เนี่ยเป็น dry contact นะครับ ก็คือ ขา common เป็นอะไรมันก็จะออกเป็นอย่างนั้นไปเลยนะครับ ดังนั้นในที่นี้ออกเป็น 24 เราก็ต้องจ่ายเป็น 0 โวลต์ไว้รอสำหรับขาอุปกรณ์นะครับ ทีนี้ ตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะทำ sink source ได้ นั่นหมายความว่าดูนะครับ เมื่อกี้ common ผมจ่าย 24 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยน common ผมจ่าย 0 นะครับ common ผมจ่าย 0 นั่นหมายความว่า ตัว x4 นะครับที่เราต่อกับปุ่มกดไว้เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งของตัวปุ่มกดนะครับ มันจะต้องต่อกับ 24 โวลต์เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวมันครบวงจรนะฮะมันสามารถที่จะรับรู้สัญญาณตัว Input ได้ตอนที่เรากดปุ่มนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่ง Output เห็นไหมครับ ถ้าเราต่อ Common เป็น 0 นะครับ เป็น Dry Contact นั่นหมายความว่ามันจะขับ 0 ออกไปเวลาเราสั่ง Output Y4 on นะครับ ดังนั้นอีกฝั่งหนึ่งของอุปกรณ์นะครับ เราก็ต้องต่อ 24 โวลต์ไว้ด้วยนะครับ ถ้าอุปกรณ์ที่เป็นแบบมีขั้ว เราก็ต้องดูนะครับว่า Y ไหนต่อเข้าขาไหน แล้วก็ 24 โวลต์ต้องต่อเข้าขาไหนนะครับ นี่คือตัวอุปกรณ์ที่มันสามารถที่จะทำแบบ sink แบบ source ได้นะครับ ทีนี้มันมีประเด็นอยู่นิดนึงก็คือตรง y 0ถึง y 3นะครับ Y0 ถึง Y3 เนี่ยเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ ข้างในเป็นชนิด NPN นะฮะข้างในเนี่ยเป็นชนิด NPN นั่นหมายความว่า มันจะขับ0โวลต์อย่างเดียวนะครับ มันจะขับออก0โวลต์อย่างเดียว ซึ่งเราก็ต้อง fix ขา common ให้เป็น0โวลต์ด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือ common 0นะฮะ เป็น Open Collector นะครับ NPN นะครับขับ0โวลต์ Y0 ถึง Y4 นะครับ นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะต่อไฟ 220 เข้ามาที่ ตัว output ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็กระแสที่ตัวนี้ขับได้นะครับ ผม recommend ไม่ให้เกิน 500 มิลลิแอมก็คือ ครึ่งแอมป์นะครับ 0.5 แอมป์นั่นเองนะครับ ก็safe safe สำหรับตัวอุปกรณ์ไว้นะครับ ถ้าเราต้องการที่ใช้กระแสสูงนะครับ ก็ไปใช้ที่ตัวY4 Y5 Y6 Y7 เอานะครับ นี่คือตัวหลักๆของอุปกรณ์นะส่วน Input Output เนี่ยสามารถ sync source ได้ทั้งหมดนะฮะทั้ง x0 ถึง x7 เลย แต่ว่าตัว Output เนี่ยก็จะมีตัวทรานซิสเตอร์ที่เราจำเป็นจะต้อง common 0โวลต์แล้วก็ขับออกที่0โวลต์เท่านั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต่อเป็นลักษณะของวงจรตัวนี้แล้วกัน นะครับ ก็คือ Input นะครับ common ที่0โวลต์นะครับ แล้วก็ Output ก็ common ที่0โวลต์เหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องต่ออุปกรณ์ที่เป็น 24 โวลต์เอาไว้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่ ตัวหน้ากล้องแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายนิดหนึ่งนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือด้านหลังนะฮะด้านหลังของตัวหน้าจอนะฮะนี่คือตัวด้านหน้าเนาะ นะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงด้านใต้ของมันนะครับ มีตัว power supply อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อ power supply 24 โวลต์นะครับ หลังจากที่เราต่อ power supply 24 โวลต์เข้าไปแล้วเนี่ย ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ขามันจะมีขา 24 นะครับ กับ 0 โวลต์นะครับ ตัว 24 กับ 0 โวลต์จะออกมาที่ขานี้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ดังนั้น เราสามารถที่จะเอาตรงนี้นะครับ ไปต่อ common หรือว่าไปต่อ กับอุปกรณ์ได้นะครับ ก็คือใช้ 24 โวลต์แหล่งจ่ายเดียวกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองนะครับ ตัวเวิร์กช็อปที่เป็น wiring ตัวนี้กันก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องเจช่วย wiring สายนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ เราต่อตัว 0 โวลต์ใช่ไหม ต่อ 0 โวลต์นะครับ เข้ากับ COM 1นะครับ ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะใช่ไหมทั้ง Y แล้วก็ X ด้วยนะครับ เพราะว่าเราใช้ 0 โวลต์ทั้ง 2 ตัวนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเราต่อให้ดูเลยแล้วกันนะครับ จะได้ เคลียร์เวลาเราเริ่มใช้งานนะครับ ส่วนใครจะไปเก็บสายให้สวยงามนะครับ ก็ อีกทีนึงนะครับ อันนี้ผมแค่ demo นะครับ ให้เราเข้าใจเวลาเอาไปใช้งานจริงจะได้ไม่เกิดปัญหานะครับ อันนี้ก็คือต่อสัญญาณ 0 โวลต์นะครับ กับตัว COM 1นะครับ COM 1มันจะเป็น COM ของตัว x ตั้งแต่ x 2ถึง x 7นะครับ ซึ่งในตัวอย่างเราจะใช้เป็น x 4นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปเขียนโปรแกรมนะฮะตัว x 0นะฮะ x 0 on แล้วก็ให้ y x 4 on แล้วก็ให้ y 4มัน on อะไรประมาณนี้ นะครับดังนั้นในการที่เราจะใช้งานอุปกรณ์พวกนี้นะครับ step แรกเนี่ยคือเราจะต้องเคลียร์ก่อนนะครับว่า wiring มันเป็นยังไงนะในบางท่านเนี่ยบอกว่าเอาขา common เป็น0โวลต์แล้วปรากฏว่าขาที่มันอยู่ตรงไหนครับ ขาที่มันอยู่ที่ขาอุปกรณ์ตรงนี้นะด้านล่างเนี่ยถ้าดูจาก wiring นะ เราใส่0โวลต์ด้วยอย่างเงี้ยครับคือเวลาเรา output มัน on เนี่ยมันก็ได้รับ0โวลต์เหมือนกันนะมันไม่ทำงานนะครับ หรือว่ามันได้รับ24โวลต์เหมือนกันมันก็ไม่ทำงานเช่นกันนะครับตรงนี้เราต่อ common เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าไฟมันจะมีออกมาเลยนะครับ ถ้าผมจ่ายภาคจ่ายไฟเข้าไปตรงใต้ของตัว touch screen นะฮะโอเคครับ ตัวต่อไปก็ต่อ Input ก่อนแล้วกันนะครับ ขีดจำกัดอีกตัวหนึ่งตัวนี้คือตัว x หรือ y ถ้าปกติใน PLC ปกติเนี่ย เราจะมีหลอดไฟที่เป็น indicator ดูสถานะมันได้นะครับว่ามีสัญญาณที่ขามันเนี่ย on หรือ off ก็คือหลอดไฟติดหรือดับนั่นเองนะครับ แต่สำหรับตัว touch screen ตัวนี้นะครับ มันไม่ได้มีตัว หลอดไฟมาให้เราดูstatus นะครับ นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องเขียนหน้าต่างหน้าจอนะครับ เพื่อที่จะ มาเช็คสถานะเองนะฮะเดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็คือขาหนึ่งนะครับเป็น push button นะครับ ก็คือเป็น กดติดปล่อยดับนะครับ ผมใช้หน้าสัมผัส NO นะครับ ก็ต่อเข้าไปที่ตัว x4 นะครับ x4 อีกฝั่งหนึ่งนะครับของตัว push button นะครับ เราก็ต้องไปต่อที่ตัว y4 นั่นเองนะครับ โทษนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของตัวอุปกรณ์เราก็ต้องไปต่อที่24 โวลต์นะครับ 24 โวลต์นะครับ ทีนี้ 24 โวลต์มันจะมีต่อ 2 ตัวเนาะ ก็คือมีของหลอดไฟด้วย นะฮะมีของหลอดไฟ เดี๋ยวเจต่อ 24 โวลต์จ้ำกับหลอดไฟตัวนี้ไปด้วยแล้วกันนะ หลอดไฟนะครับ เราก็ต่อเข้า 24 โวลต์แบบนี้นะครับง่ายๆนะฮะ โอเค นะครับให้เคลียร์นะครับให้เคลียร์ไปทีละ step แล้วกันเนาะไปช้าๆไม่ต้องเร็วมากอีกฝั่งหนึ่งนะครับตอนนี้หลอดไฟนะครับฝั่งนี้เราต่อไว้กับ24โวลต์เรียบร้อยนะครับก็คือ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ต่อไว้กับ Y4 นะครับเพราะว่าขา common Y4 เป็น0โวลต์นะครับโอเคต่อเข้ากับ Y4 นะดังนั้นตอนนี้ผมก็จะได้ตัว ฮาร์ดแวร์ของเราที่ต่อ Input X4 กับ Output Y4 ไว้เรียบร้อยนะฮะที่เป็นดิจิตอลเดี๋ยว เราจะ ไป ดูการใช้งานตัวซอฟต์แวร์กันต่อนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ตัว wiring นิดนึง โอเค นะครับอันนี้ก็คือ ตัวนี้เห็นไหมครับสายเส้นนี้ต่อกับ Y4 นะครับซึ่ง common ตัวนี้นะครับ common ตัวนี้เป็น0โวลต์นะครับตรงนี้เป็น24โวลต์นะเส้นนี้นะฮะตรงนี้จะอยู่ติดกันหน่อยนะฮะ terminal 2ตัวนี้ นะครับตรงนี้ก็เป็นขา common ของตัว X4 นะครับตรงนี้ก็เป็นสายสัญญาณ X4 ของตัวอุปกรณ์ที่เป็นปุ่มกดนะครับอีกฝั่งหนึ่งของสายก็คือเป็น24โวลต์นั่นเองนะครับเพื่อที่จะให้มันครบวงจรนั่นเอง เรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในตัวของซอฟต์แวร์กันเลยนะครับในคลิปนี้นะฮะ สำหรับซอฟต์แวร์นะครับเดี๋ยวผม โอเคนะครับ สำหรับซอฟต์แวร์นะครับ เราจะใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า STA นะครับ SA2 ตัวนี้นะครับ ใช้ตัว 6.1 นะครับ 6.1 โอเคนะครับก็กด yes ไป นะครับ ซอฟต์แวร์เราก็จะเปิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะ drop ตัวนิดนึงก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมาเนี่ยหลักๆเลยมันจะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับแล้วเรา new project เลยนะครับ new project นะครับแล้วก็ตั้งชื่อเลยนะครับตั้งชื่อ demo นะครับ GC แล้วกันนะครับ01นะครับแล้วก็ผมเซฟไว้ในได C แล้วกันนะครับแล้วก็เลือกรุ่นนะครับรุ่นที่เราใช้เนี่ยมันเป็น GC 043นะครับ16 MA นะครับ16 M2AI ตัวนี้นะครับ แล้วก็ขีด C นะครับ ก็กดเลือกไปครับแล้วก็กด next ไปเลยนะครับ ตัว COM1 นะครับเป็น direct connect serial port นะตัวนี้ก็คือเป็น default ไว้แบบนี้เลยนะครับเป็น default ไว้แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ กด finish ไปนะครับก็ทัชสกรีนเราอยากได้เป็นพื้นหลังสีอะไรนะครับก็ ออกแบบได้นะครับสมมุติผมเป็นสีขาวแล้วกันนะครับกด finish ไป นะครับนี่คือหน้าจอนะครับที่เราจะแสดงผลนะครับ โอเค ทีนี้นะครับผมจะทดลองง่ายๆนะครับ ก็คือ เรา เอาตัว bit lamp นะครับ bit lamp ก็คือสถานะนะครับของหลอดไฟนะฮะเราเอา bit lamp เป็นตัวอะไรดีครับ เป็นตัว shape อย่างนี้นะ เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ ให้ตัว label มันบอกว่าเป็น Y4 แล้วกันนะครับ นี่คือสถานะนะของ Y4 นะฮะ bit lamp มันจะโชว์สถานะอย่างเดียวนะครับ โดยที่มันอ้างอิงตัวนี้นะครับ monitor address นะครับ จาก ตรงนี้นะครับ ก็คือเราใช้เป็นตัว internal controller นะครับ เป็น internal controller นะครับ ก็คือเป็นตัว PLC ที่มัน built in มาอยู่ในตัวมันนั่นเองนะครับ แล้วก็กดเป็น Y4 ครับ Y4 enter กดโอเคไปนะครับ ก็วางลงไปได้นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขตัวdistribute อะไรของมันได้นะครับ อย่างนี้ผมบอกว่าตอนที่มัน off เป็นสีนี้นะฮะ ตอนที่มัน on นะครับ ผมจะเปลี่ยน background ให้มันเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ นี่คือ Y4 เรียบร้อยนะครับ ผมสามารถที่จะ กดนะครับ วางมาอย่างนี้นะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ Copy เลยนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เป็น status lamp อย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนเป็นนะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น x ครับ x x4 นะฮะ ก็คือเราจะดูสถานะ ของตัว x ด้วยนะครับ แล้วผมก็ให้เปลี่ยนถ้า on นะให้มันเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ แล้วก็ label นะครับ เปลี่ยนเป็น x4 นะครับ ทั้ง status ที่ on แล้วก็ off นะครับ เป็น x4 กดโอเคไปนะครับ นี่คือ lamp status นะครับ lamp status นะครับ ส่วนถ้าเราอยากทำปุ่มกดสักปุ่มหนึ่งนะครับ เราจะไม่แนะนำให้ไปเขียนในตัว x นะครับ ให้ on x นะครับ ก็คือเราจะต้องทำเป็นลักษณะของ memory data memory ช่วยขึ้นมานะ เป็นตัวช่วยมา 1 ตัว ในที่นี้ผมใช้ bit button นะครับ bit button แล้วก็เลือกเป็น momentary ก็คือกดติดปล่อยดับนะครับ กดติดปล่อยดับ เสร็จแล้วผมจะใช้ data memory สักตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของ internal controller ก็คือใน PLC ที่มัน built in มาครับ ก็คือ ผมจะใช้เป็นตัว M แล้วกันนะฮะ M ก็หลักๆเลยมันจริงๆ มันคล้ายๆกับ Mitsubishi มากเลยนะฮะ มันแทบจะเหมือนกันเลยนะฮะ ก็อ้างอิงได้เลยนะฮะผมใช้เป็น M0 แล้วกันนะครับ เป็น internal นะฮะ ตัวนี้มันมีให้เรา 3 ตัวไหมครับ คือ internal storage area ก็คือบนหน้าจอทัชสกรีนนะครับ บน internal ตัวนี้นะครับ storage area COM 1ก็คือ COM port ที่เป็น RS485 นะครับ ส่วน internal controller ก็คือตัว PLC นะครับที่อยู่ในตัว built-in มันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้ internal controller นะครับ แล้วก็ M นะครับ M0 นะฮะenter ไปนะนั่นหมายความว่าถ้าผมกดปุ่มนี้นะครับ M0 มันก็จะ on นะครับ ถ้าผมปล่อย M0 มันก็จะ off นั่นเองนะฮะอย่างนี้นะ ผมวางไปอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เสร็จสิ้นในการเขียนหน้าจอละนะครับ แบบ basic ง่ายๆ เร็วๆนะครับ คราวนี้เราจะเขียนตัว ladder diagram นะครับ ผมมาที่ตรงนี้นะครับ ด้าน tree view ตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับ มีคำว่า ladder นะครับ เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตัวซอฟต์แวร์มันจะเปิดนะฮะตัวโปรแกรมขึ้นมาอีกหนึ่งตัวสำหรับเขียน ladder นะครับสำหรับเขียน ladder ชื่อว่าตัว Samsor นะฮะ ตัวนี้นะครับ นะครับ นะครับ ขึ้นมาให้เรานะฮะก็หน้าต่างก็คล้ายๆกัน กับ PLC ทั่วไปนะฮะก็ เขียนไม่ยากไม่ยากครับ ก็สมมุติว่าเราต้องการ contact ผมใส่ F2 ใช่ไหมครับ หรือว่ากดปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น x ใช่ไหมครับ x พิมพ์เลยก็ได้ครับ x4 นะครับ กด yes ไปครับ output นะครับ output เราใช้ที่ตัว เมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ ไอคอนตรงนี้นะครับ output coil นะครับ y4 โอเค แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วผมมี m ขึ้นมา 1 ตัวถูกไหมครับ ที่มันจะทำการ กดปุ่มแล้วผมอยากให้ y4 มัน on ด้วยนะ ผมจะ ให้มันขนานกันนะครับ ผมก็เลยกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เอาลูกศรลากลงอย่างนี้นะฮะ มันเป็นการลากเส้นเหมือนกับ ตัว GX Work 2 เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับ แล้วพอกดใส่ M0 นะครับ M0 กด yes ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ compile นะครับ compile ก็คือตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นcompile success นะครับ กด yes แล้วก็กด save ไปสักครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้กลับไปนะฮะ อันนี้โปรแกรมเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ากด x4 y4 on ถูกไหมครับ ถ้ากด m0 นะฮะ y4 ก็ on ด้วย ซึ่งกลับไปที่หน้า touch screen นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็คือตรงนี้มันจะเป็น M0 นะผมเปลี่ยน label เป็น M0 แล้วกัน M0 นะครับstatus นะฮะ M0 โอเค นะครับ เรียบร้อยนะครับ x4 status y4 status นะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าเรากดปุ่มตัวนี้นะครับ x4 ก็จะมี status ให้เราดูด้วยว่าปุ่มมันถูกกดเข้ามานั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะทำการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรม ก่อนอื่นนะครับ ให้พวกเรามาเช็คดูตรงนี้นิดนึงนะครับว่า ตัวคลิกขวาที่ตัว Start Windows ตรงนี้นะครับ แล้วมาดู Device Manager นะครับ ผมจะทำการเสียบสาย USB นะฮะ เสียบสาย USB เข้ากับที่ตัวพอร์ตนะฮะ โอเค เสียบเข้าไปนะครับ ดูที่ USB ดูเซลเห็นไหมครับ มันจะขึ้น Samkoon นะครับ HMI Tech Corporation ตัวนี้นะครับ บางครั้งมันอาจจะเป็นตัว เครื่องหมายตกใจอย่างนี้นะครับ คือสำหรับตัว Windows 10 นะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องของ Digital Sign นะ คือตัว driver ของตัวซอฟต์แวร์เนี่ย ตัว Windows มันเช็คว่ามันไม่ได้ถูก Verify มาจาก Windows มันเลยไม่ยอมให้รันนะ ดังนั้น เราไปดูขั้นตอนในการปิดตัว digital sign นะฮะของตัว Windows นะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ดังนั้นแต่ถ้าทุกคนเสียบแล้วขึ้น H ตัวนี้นะครับ Samkoon HMI Check Corporation ตัวนี้ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้งานได้เลยนะครับทีนี้หลังจากนั้นนะครับ ผมเสียบแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้า ดูที่ตัวหน้าจอเราไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ compile download นะครับปุ๊บเข้าไปนะครับ มันก็จะทำการ compile ตัวโปรเจกต์ของเราทั้งหมดนะครับ ทั้ง PLC ด้วยนะแล้วก็ touch screen ด้วยนะฮะ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ผมก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ กดดาวน์โหลดปุ๊บนะครับ ถ้ามาดูที่ตัวหน้าจอของเรานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ หน้าจอเราก็จะขึ้นวิวนี้นะฮะ นะครับ หน้าจอเราก็จะขึ้นวิวนี้นะฮะ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการดาวน์โหลด ดังนั้น ถ้าเวลาเราใช้งานเนี่ยเราอาจจะต้อง เขียนมันดีๆหน่อยนะครับ ในการดาวน์โหลดหนึ่งครั้งมันต้องใช้เวลาเพราะว่ามันจะดาวน์โหลดทั้งตัว PLC ด้วยนะฮะและตัว touch screen รวมถึงตัวพารามิเตอร์ของตัว PLC แล้วก็ตัว touch screen ด้วย นะครับ ดังนั้นก็ใช้เวลาประมาณสัก 30 วินาทีอะไรประมาณนั้นนะฮะครึ่งนาทีอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็อาจจะ วัยรุ่นอาจจะดูขัดใจหน่อยนึงนะฮะ เพราะว่ามันดูแบบช้านิดนึงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เราก็รอมันโหลดก่อน นะฮะรอมันโหลดก่อน โอเค เรียบร้อยนะครับพอมันโหลดเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ขึ้น complete นะครับ ให้เรากด restart ก็โอเค แล้วก็ปิดไป นะครับ อันนี้คือหน้าจอนะครับที่มัน แสดงผลออกมาตรงนี้นะครับ ดังนั้นตอนนี้คือมันมืดมาก เดี๋ยวเจช่วยเพิ่มแสงให้นิดนึง จะได้เห็นตัวปุ่มกดมันหน่อยนึงนะครับ โอเค พอเห็นปุ่มกดแล้วหน้าจอมันจะไม่เห็นแล้วเนาะโอเคได้นะครับ ทีนี้ผมทดลองกดนะตัว x 0นะx 4นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับพอตอนเรากด x 4นะครับ y 4มันก็ on นะครับ y 4มันก็ on ให้เราไหมครับ กดปุ๊บนะครับ หลอดไฟเราก็ทำงานเหมือนกันนะครับ หลอดไฟก็ทำงาน นี่แสดงว่าเราต่อทั้ง input ถูกต้องนะครับ แล้วก็ output ก็ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วก็ status เห็นไหมครับ x 4ใน PLC นะครับ ตรงนี้นะครับ status x 4ก็ on นะครับ y 4 status ก็ on ด้วย นะครับ แล้วผมทดลองกดที่ m0 นะครับ ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับว่า x 4ตรงนี้นะมันไม่ได้ on นะ แต่ y 4มัน on นะครับไหมครับ อันนี้คือเราสามารถที่จะ กดปุ่มนะครับ ผ่านหน้า touch screen ได้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเสียงรีเลย์นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราใช้ y 4เป็นซึ่งเป็น output ชนิดรีเลย์นะครับ ติ๊กแตกติ๊กแตกนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือตัว การใช้งานของตัวซอฟต์แวร์พื้นฐานเลยนะครับ ดังนั้นในโปรเจกต์นะครับ เราก็ กดเดี๋ยวผมให้ดูในโปรเจกต์นะครับ เราก็กด save ไปนะฮะก็คือ save ปุ๊บนะครับ เมื่อกี้ชื่อมันจะขึ้นอยู่แล้วตอนที่เราตั้งชื่อไฟล์นะครับ ดังนั้นณตอนนี้เองเนี่ยเราสามารถที่จะทำการ ต่อสายที่เป็นดิจิตอลได้แล้วนะครับ เขียนโปรแกรมในส่วนของตัว PLC ที่เป็น ladder ได้แล้ว นะครับ แล้วก็ เขียนโปรแกรมที่อยู่ฝั่งหน้าจอในการออกแบบหน้าจอได้แล้วนะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับในการใช้งาน พื้นฐานตรงนี้ นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะ มา demo นะครับ ให้ดูว่าเวลาเราจะไปใช้งานฟังก์ชันอื่นๆ ในตัว touch screen ตัวนี้นะครับ เราจะ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการบรรยายไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ